สนับสนุนโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมตอนนี้คุณผู้ชมทุกท่านอยู่ในรายการธรรมาภิบาลนะคะวันนี้นาพาคุณผู้ชมมาที่ตลาดเก่าหัวตะเข้ที่ลาดกระบังนะคะวันนี้ค่ะรายการเราเนี่ยเป็นรายการที่เราจะมาสนทนากับบุคคลหลากหลายอาชีพนะคะที่ทำธุรกิจทำอาชีพต่างๆนานาแล้วประสบความสำเร็จโดยการนำหลักธรรมะเข้ามาใช้ในการดำเนินชีวิตของตัวเองซึ่งตรงนี้แหละที่อยากจะให้หลายๆท่านติดตามกันนะคะว่าที่ตลาดเก่าหัวตะเข้แห่งนี้นะคะเขาใช้หลักอะไรแน่นอนค่ะการแบ่งปันการพัฒนาชุมชนให้มีความเป็นวิถีไทยยังอยู่ตรงนี้วันนี้นะคะเราจะไปพูดคุยกับคุณตะนะคะคุณตะจะมาบอกเราถึงวิธีการบริหารจัดการตลาดให้ยังอยู่ได้ดีอย่างทุกวันนี้นะคะซึ่งเรื่องราวตรงนี้จะเป็นอย่างไรนั้นนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามกันในช่วงหน้าค่ะใช่ไหมโอ้
อันเนี้ยอันนี้คือข้อที่แบบว่าอย่าไปคิดแต่ตัวเอง
ค่ะ
ก็คือถ้าเกิดเราทำ ไม่รู้ล่ะมากน้อยแต่ทำเพื่อส่วนรวมอะผมว่า เฮ้ยชุมชน มันไปต่อได้พอชุมชนดี่มันก็ต่อเนื่องไปเองแหละ
ใช ใช่ ค่ะตอนนี้คุณผู้ชมนะคะก็อยู่ในรายการธรรมาภิบาลอยู่กับนาบงกฎค่ะและตอนนี้นาก็อยู่ที่เขาเรียกว่าเป็นโรงรหัสที่ตลาดเก่าหัวตะเข้ลาดกระบังนะคะถ้าใครติดตามเราจะทราบเลยนะคะเมื่อเทปที่ผ่านๆมาเราได้พูดถึงประวัติความเป็นมาคร่าวๆของตลาดที่แห่งนี้ว่าเวลาเรามาที่นี่เรารู้สึกอย่างไรแน่นอนเราได้กลิ่นอายของวิถีไทยในย้อนอดีตไปสมัยรุ่นคุณแม่คุณปู่คุณย่าของเราซึ่งวันนี้เรามานั่งตรงนี้เราก็ยังรู้สึกแบบนั้นนะคะและวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับผู้ที่มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการตลาดเก่าหัวตะเข้ลาดกระบังแห่งนี้นะคะว่าเขามีวิธีการอย่างไรเอาตัวเองเข้าไปมีส่วนร่วมกับจุดตรงนี้ได้อย่างไรที่ทำให้สังคมมันน่าอยู่แบบนี้ค่ะก็ขอต้อนรับแล้วก็สวัสดีพี่ตาค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นะคะก่อนอื่นพี่ตา มีความสุขมาที่นี่มีความสุขจริงๆมาครั้งแรกจริงๆค่ะ
มีความสุขตั้งแต่ แรกเป็น first impression นะฮะ
ใช่ค่ะ
คือมาเสร็จปุ๊บเผอิญเราเป็นเด็กช่างศิลป์เก่าด้วย ตั้งแต่ปี2522อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
รุ่นนั้นก็คือว่าโอ้โหเป็นธรรมชาติมากเหมือนกับว่าเฮ้ยไปแหล่งเกษตรกรรม
อืม ค่ะ
เวลาเรียนเนี่ยก็มีเป็ดวิ่งจัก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 อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือหมายถึงว่าย้อนไปในปี 2522 มันมีความรู้สึกแบบนั้นเอาอย่างนี้ดีกันก่อนอื่นนะคะก่อนที่คุณผู้ชมจะไปทราบเรื่องราวประวัติความเป็นมาว่าในอดีตที่นี่เป็นอย่างไรและปัจจุบันเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวให้พี่ตาแนะนำตัวก่อน
ย้อนไปในอดีต22 เออฮะ ครับ ฮะโอเคครับ
นะคะเชิญเลยค่ะ
ผมตะนะครับ
ค่ะ
ดุลงฤทธิ์สุดสงวนนะฮะ
ค่ะ
ก็ เป็นคนที่มาเรียนที่เนี้ยในวิทยาลัยช่างศิลป์สมัยก่อน
ค่ะค่ะ
นะครับตั้งแต่โหรุ่นนานแล้วถ้าเทียบแล้วก็เท่ากับอยู่นี่เลยเผอิญได้แฟนที่นี่
อืม เลยมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่
ก็แต่งงานเลยก็มาอยู่ที่นี่
ค่ะ ค่ะ
ลูกเต้าก็อยู่ที่นี่หมดก็เหมือนคนในชุมชน
อ้อ ถ้าเกิดย้อนไปประมาณกี่ปีคะพี่ตะ
นะฮะ โอ้โหตอนนี้ 64 แล้วอะ
ตอนนั้นที่มาอยู่ใช้ชีวิตที่นี่
40 ปีอะ
อันนั้นคือปี22 เหรอคะ
ตั้งแต่รุ่นๆเลยอายุ17 10 16 17
โอ้ ซึ่งตอนนี้ก็ผ่านมาแค่5-6 ปี <laughs> ความรู้สึกมันเป็นอย่างนั้นความรู้สึกมันเป็นอย่างนั้นว่ามันยังมีกลิ่นอายตรงนั้นอยู่
5-6 ปีนะสบายๆชิวๆ ใช่ กลิ่นอายของสมัยก่อนเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่เป็นธรรมชาติ
อา ค่ะ
เพราะพี่อยู่ราชบุรีจริงๆแล้วนะฮะก็สัมผัสกันตรงเนี้ย
อา ค่ะ
พอได้เจอแฟนที่นี่แฟนก็เป็นมอญเป็นพวกคชเสนีที่ย้ายมาจากพระประแดง
อื ม ค่ะ
แล้วก็มาสร้างโรงเรียนที่นี่
อ๋อ
นะฮะก็อยู่ที่นี่ตั้งแต่เล็กๆเลย
ค่ะๆ
นะพอได้แฟนที่รู้จักกันเสร็จก็มีลูกมีหลานที่นี่
ค่ะ
นะฮะก็เริ่ม
ก็เรียกว่าเป็นเหมือนเป็นคนในพื้นที่นี้ไปแล้ว
ใช่ ก็เหมือนกับเป็นคนในพื้นที่เพราะเราก็เลยมาสร้างกลุ่มกันเป็นกลุ่มชุมชนคนรักหัวตะเข้
อื ม ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเป็นกลุ่มเปิด นะฮะในการทำ
อะไรที่ก่อนที่จะมาเป็นกลุ่มชุมชนคนรักหัวตะเข้นี่มันเกิดเหตุการณ์อะไรมาก่อนหน้านี้
ครับ เกิดเหตุการณ์ว่าเนื่องจากตลาดที่เนี่ยก็จะเหมือนกับตลาดทั่วๆไปซึ่งมันตายไปแล้วเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นกสิกรรมเป็นเกษตรมีอู่ต่อเรือ
ค่ะ
อย่างโรงรหัสวิทย์น้ำก็
อืม คือที่ตรงนี้
ใช่
เป็นอะไรคะที่ตรงนี้
เป็นอู่ต่อรหัสวิทย์น้ำที่เราเห็นวิทย์น้ำเข้านาฮะเพราะแถวนี้เป็นเกษตรหมดเหมือนพวกหนองจอก
อ๋อ ค่ะ ค่ะๆ
ลาดกระบังอะไรพวกนี้ก็จะเป็นที่น้ำลง
ค่ะ
นะฮะแถวนี้ก็จะมีอะไรก็เหมือนดำเนินสะดวกอะ
อืม
ขายของขายกล้วยขายอะไร
เหมือนเป็นตลาดน้ำในอดีตอืม
ใช่ เป็นเหมือนตลาดน้ำเลยมาแล้วก็จะรู้สึกอย่างนั้นเรือเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
นะแล้วเวลามี กิจกรรมต่างๆก็ตอนกลางคืนก็ไปดูงิ้วกันก็มีฉายงิ้วมีโรงเจมีอะไรแถวเนี้ย
อ้อ อ๋อ
เพราะแถวเนี้ยก็จะเป็นแหล่งที่แบบว่าเหมือนมีองค์เซียน
อืม
แล้วก็คนจีนคนเจินก็มาเยอะ
อยู่แถวนี้หมดเลยเหรอ
คนองค์เซียนเนี่ยอยู่ที่นี่
ค่ะ
นะฮะก็คนจีนคนไต้หวันคนอะไรก็มาที่นี่
ค่ะ
นะฮะก็มาลงเดินนั่งรถไฟมาโอ้คนเต็มเลยสมัยก่อน
อ้อ แล้วยังไงคะแล้ว
ก็จะเป็นอะไรที่เป็นธรรมชาติมากอะไรถึง adapt เข้ามาเป็นตรงนี้ได้ก็เนื่องจากพอตลาดตายแล้วก็
ค่ะ
อยู่อย่างเงี้ยมา
เหตุพี่ตั้มมองยังไงทำไมตลาดถึงตาย
ตลาดถึงตายก็เพราะว่าหนึ่งเนี่ยคน อายุเริ่มมากเด็กๆก็มันไม่มีอะไรขายแล้วอะ
อืม เขาไม่ได้สานต่อ
ไม่ได้สานต่อเลย
จากความเป็นไทยในยุคนั้น
ใช่ ใช่
แล้วก็ปล่อยไป
ปล่อยไป
ในเด็กยุคใหม่ก็ไปเจอนู่นเจอนี่สิ่งแวดล้อมสิ่งเร้ามันมา
โอ้โห ไม่มีใครอยู่เลยอะ ใช่
ทิ้งตรงนี้ไว้
ใช่
มันทำให้มันตายไปนานไหมคะ
ก็จะเหมือนกับตลาดข้างเคียงนะฮะก็ตลาดแถว100
ค่ะ
ปีของอะไร หลวงแพ่ง
อะฮะ
จริงๆอะเหมือนกับหัวตะเข้หมดเลยบรรยากาศจะเป็นไม้ทั้งหมดเลย
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ซอมซ่อหมดเพราะว่าเหลือแต่คนแก่ๆอยู่
ไม่ลูกหลานไม่เข้ามา
ลูกหลานไม่เข้าเลย
ไม่เข้ามาฟื้นฟู
ใช่
ไม่เข้ามาดึงอดีตกลับมา
ใช่ นะ
ตรงนี้เองหรือเปล่าคะที่ทำให้พี่ต๊ะแล้วก็
ตรงนี้ก็คุยกันอยู่นานเพราะว่าพี่อ้อยก็นั่งรถไปด้วยกันเมื่อก่อนพี่อ้อยอยู่ธุรกิจบัณฑิต
พี่อ้อยคือใครคะ
พี่อ้อยพี่อัมพา
ค่ะ
นะฮะที่เป็นกลุ่มแกนนำ
แกนนำที่ทำให้ทุกอย่างมารวมกัน
เออ ใช่ใช่นะ
อืม
แล้วก็แถวนี้ก็เป็นชาวบ้านทั้งนั้น
ค่ะ
พอดีไปได้โครงการของสกว โดยรัฐบาลเนี่ยให้ทุนมา
ค่ะ
เราก็คิดโปรเจกต์กันว่าเฮ้ยจะทำยังไงให้หัวตะเข้เป็นความรู้สึกของเราซึ่ง เราอยู่กับศิลปะ
อะฮะ
ซึ่งไม่มีเลยในการเชื่อมโยงตรงนี้
อืม ค่ะ
ใช่ไหมฮะพอไปเสนอเขาเนี่ยเขาก็ให้งบมาทำงานกัน
ค่ะ
โดยการใช้ศิลปะเนี่ยโยง
อะฮะ
เป็นตลาดนัดศิลปะ
อาในช่วงแรกๆตอนนั้นอืมแล้ว
ช่วงแรกๆนะ ก็คือว่าใคร อยากวาดรูปก็มาเหมือนอย่างเงี้ยเหมือนน้องๆพวกเนี้ย
อืม ค่ะ
นะฮะมาเสร็จก็จัดกิจกรรมเลย
ๆค่ะ
ทำ
โดยที่เวลาน้องๆมาจากกิจกรรมนี่ยังไงเข้ามาได้เลย
มาได้เลยก็เปิดพื้นที่ให้ เพราะมันพื้นที่เนี่ยแบบแทบ
อ๋อ
ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะ
อา
นะฮะเราก็ขอทางชาวบ้านว่ามาทำกิจกรรมตรงนี้ให้นักศึกษามาทำกัน
ค่ะๆ
ครับพวกช่างศิลป์ก็มาพวกอะไรก็มาก็เราเห็นอยู่เดิมๆอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เวลา paint เวลา drawing อะไรเงี้ยก็มาที่นี่กันครับ
ค่ะ อาเวลาเข้ามาที่นี่ค่ะพี่ต๊ะที่เป็นโรงรหัสแห่งเนี้ยถ้าเข้ามานะจะเห็น พระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่9เยอะแยะไปหมดเลย
ในหลวง ใช่
ทำไม ทำไม
แรงบันดาลใจตรงนี้ทำไมถึงเป็นตรงนั้นก็เพราะว่าตลาดนี้เป็นตลาดไม้ไฟไหม้บ่อย
ถึงทำตรงนี้ขึ้นมา ค่ะ
ที่พี่มาอยู่เนี่ย4 ครั้งแล้ว
อ๋อ
นะฮะเพราะว่าใช้กำแพงร่วมกัน
ค่ะ
นะฮะ ใช้ผนังร่วมกันเสร็จบังเอิญเนี่ยร้าน A-Frame เนี่ยตรงเนี้ยนะเป็นร้านที่รับทำพวกเฟรมต่างๆให้เด็กช่างศิลป์
ค่ะ
เทคโนอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็มีพระบรมฉายาลักษณ์ เนื่องจากเป็นอะไรที่ชอบอยู่แล้วในหลวงรัชกาลที่9 นะฮะพอสร้างเสร็จปุ๊บไฟไหม้
อา ค่ะ อืม
ตั้งแต่ร้านเป่าเนี่ยสี่แยกหัวตะเข้เนี่ยตรงนั้นไหม้หมดเลย
ค่ะ
ลมก็แรงแบบเฮ้ยชาวบ้านก็ชิบเป่งแล้วไม่รู้ยังไงใช่ไหมฮะ
ค่ะอา
ติดที่ผนังมีรูปในหลวง ที่ฝาตรงนั้นถ้าผ่านตรงนั้นมาได้หมดตลาด
ค่ะ โอ้โฮ
ถามว่ามีแรงบันดาลใจยังไงเนี่ย A-Frame ก็ ทุกปีเนี่ยจะต้อง มีโปสเตอร์ใหญ่ๆมีเฟรมใหญ่ๆให้คนมาเขียนความรู้สึกของเขา
ค่ะ
พม่าก็มาเขียน
ต่อพระองค์ท่าน
แล้วเราก็ถ่ายคลิปไว้
อ๋อ
พูดเรื่องอะไรเรื่องขนลุกอะ
อ๋อ
ทำอย่างเงี้ย
เนี่ยแค่เข้ามาก็ขนลุกแล้วอะที่พอพี่มาเล่ามันโอ้โฮ
พอวันที่ 13 ในหลวงเสียอย่างเงี้ยพี่ไม่รู้ทำไงพี่มีดินปั้น
ซึ่งจริงๆแล้วพี่ทำต่อเนื่องมาทุกปีทุกปีทุกปี
ทำต่อเนื่องทุกปี
จนท่านสวรรคต
ตอนในหลวงสวรรคตก็หลังจากในหลวงสวรรคตเสร็จปุ๊บเนี่ยจริงๆเราก็รักในหลวงอยู่แล้ว
ค่ะ
เวลามีงานอะไรเสร็จปุ๊บเนี่ยขนาดลอยกระทงที่เป็นแบบว่าเฮ้ยเราก็รำลึกถึงในหลวงตอนในหลวงเสียอย่างเงี้ยก็จะเป็นเพลงพระราชนิพนธ์เล่นคาราโอเกะเงี้ยคีย์บอร์ดมีแอคคอร์เดียนเล่นไป
อืม อืม
ชาวบ้านก็มารวมกันหูแบบเยอะมากเลย
ที่นี่อะ
เป็นชุมเป็น วันลอยกระทงก็จะมีชมคลองมองจันทร์
ค่ะ
ก็จะเป็นธีมอย่างเงี้ยพอในหลวงเสียเราก็จะร้องเพลงในหลวงกันคือมันเป็นบรรยากาศที่
เหมือนเป็นศูนย์รวมจิตใจสำหรับลูกพ่อ
เนี่ยเฟรมยังอยู่ข้างบนเลยก็จะเขียนว่า
อืม
รักในหลวงอย่างไรบางทีเป็นภาษาพม่า
ค่ะค่ะ
บอกรักในหลวงที่สุดแบบอุ้ยขนลุก
แม้เขาจะไม่ใช่คนไทย
เราก็จะสัมภาษณ์
แต่เขาก็จะรู้สึกเขาสามารถถ่ายทอดออกมาได้เป็นภาษาของเขา
ใช่ ก็จะเก็บภาพนั้นไว้ใช่
อ๋อ
นะ
อันนี้ก็คือว่าเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นในการที่ตลาดเก่าหัวตะเข้จะค่อยๆเริ่มฟื้นขึ้นมา
จุดเริ่มต้น เออ
เริ่มจากจุดนี้ก่อนเลย
ใช่ ใช่ไหมอะไรเงี้ยบอกเฮ้ยใช่ไหมบอกเฮ้ยเราก็ตังเราก็น้อยอย่างเงี้ย
พอฟัง เนี่ย บางคน ซึ่งบางคนก็ยังคิดว่ามันไม่ใช่
ก็ทำกันเอง ใช่
จะเริ่มอย่างนี้เหรอทำไมไม่เอาตลาดเอาคนมาขายของเยอะๆเลยบางคนอาจจะคิดอย่างนั้นแต่ของ
ใช่ ก็ทำกันแค่ตอนนี้11 ปีผ่านมา
อืม
หน้าที่ของพี่คือพี่ขนเครื่องดนตรีจากที่ทำงานที่บ้านพี่มาเล่น
ค่ะ ค่ะ
ทุกครั้งที่มีกิจกรรม
จริงๆแล้วอารมณ์แบบนี้มันสร้างไม่ได้นะมันต้องอยู่ที่ตัวเราเราต้องมาสัมผัสเราถึงจะรู้ว่ามันสามารถจะอยู่ได้
คือ ความรู้สึกของพี่ว่าเวลามันเดินไปอะ
อา
แต่อันนี้คือเวลามันหยุดนิ่ง
อ๋อ
แล้วมันซึมซับแบบใครที่อยากสบายๆชิลๆนะมานั่งที่นี่
อ๋อจริง
มานั่งดูโหบรรยากาศนะอยู่ได้ทั้งวันอะ
ๆเออใช่ๆอันนี้พี่พูดถูกนะเพราะว่า
จริง
หนูนาเพิ่งมาครั้งแรกพี่เรามีความรู้สึกว่ามันเราไม่เหมือนเรามาทำงานนะมันเหมือนเราได้มาพักผ่อน
อยู่ไปกินกาแฟเนี่ยสมมติร้านเปาเนี่ยไอ้เปาก็เป็นรุ่นน้องที่ศิลปากร
อา อะฮะ ค่ะๆ
นะเสร็จสร้างจากโหสมัยก่อนไม่มีอะไรเลย เปาเนี่ยสร้างบ้านขึ้นมาเสร็จปุ๊บได้รางวัลพระเทพนะ เกี่ยวกับเรื่องของโฮมสเตย์นะ
ค่ะๆ
แล้วเปามันก็ชอบแมวเนี่ยเวลาอยู่มากินกาแฟเนี่ยแมวมันจะนอน
<chuckles> เอกเขนก <chuckles>
แล้วก็เกาแล้วแมวก็นอนตามขามเปียกมะขามอะไรของมันเลยนะแล้วก็นั่งเรือไปแมวก็เฮ้ยพอนั่งเรือเสร็จแมวกระโดดน้ำเล่น
ค่ะๆ ค่ะ โอ้
เฮ้ยกิมมิคพวกเนี้ยโอ้โหคนมาดูเยอะญี่ปุ่นก็เอาไป
ซึ่ง
เผยแพร่บอกเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ซึ่งแมวก็ไม่ใช่นักแสดงนะคะเขาก็แสดงความเป็นธรรมชาติของเขาออกมา
นี่แหละศิลปะอะไรที่มันไม่ใช่แล้วมันเหมือนใช่ไง
มันคือ อ๋อ โอเค
ที่นี่มีครบมีโหแบบแต่ละร้านมี
โอ้
story
นี่คือแบบว่า
ไปนั่งกินกาแฟเออ
ยังไม่ได้พูดถึงการบริหารจัดการนะเนี่ย
ใช่
มันพูดแค่ความเป็นธรรมชาติที่มันควรจะเป็นที่มันเกิดขึ้นด้วยศิลปะ คือเหมือนเรานำศิลปะ รวมถึงนำพ่อของเรา ที่ให้ท่านมาอยู่นี่คือเป็นจุดเริ่มต้นจริงๆจุดเริ่มต้นแบบค่อยเป็นค่อยไปโดยไม่ได้หวังผลกำไรอะไรแต่เราต้องการสร้างความสุขความน่าอภิรมย์ความเป็นธรรมชาติความชิลๆให้มันเกิดขึ้นกับในใจของแต่ละคนที่มันอยู่ตรงนี้
ใช่
นี่ค่ะคุณผู้ชมอันนี้แค่เริ่มต้นในช่วงเบรกแรกนะคะเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาคุยกับพี่ต๊ะต่อเนื่องนะคะเกี่ยวกับเรื่องเมื่อทุกอย่าง
<laughs> นะ
ถูกใจแล้ว
อ่า
พี่ต๊ะมีวิธีการบริหารจัดการสถานที่แห่งนี้ให้มันคงอยู่แล้วมันยังมันลงตัวได้ยังไงนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาค่ะ
อ่า การรวมตัวของเราเนี่ย เนื่องจาก เราสร้างงานกันเนี่ยโดย inspiration ที่แบบว่าโอ้โหเขาอยากให้มันเกิด
โอ้มีแรงบันดาลใจ
เพราะนั้นคน
สนับสนุนโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน
วันนี้วันพระมาช่วยไอเลือกชุดไปทำบุญที่วัดกันหน่อยดีกว่าค่ะ ถ้าใส่ชุดนี้จะเป็นยังไงนะ
พ่อ พ่อทำอะไรอ่ะ แม่ นี่ไม่ใช่พ่อหนู
บุญอาจจะกลายเป็นบาป
นี่ไม่ใช่พ่อหนูแม่
ถ้าสร้างกิเลสให้เกิดขึ้นภายในวัด ไม่สั้นไม่รัด เข้าวัดได้บุญค่ะ
สนับสนุนโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน
ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ยังอยู่ในรายการธรรมาภิบาลนะคะอยู่กับนาแล้วก็พี่ตะค่ะ
ครับ
นะคะเมื่อสักครู่นี้พี่ตะก็ได้พูดคุยให้ความรู้กับเราเกี่ยวกับเรื่องการฟื้
การฟื้น
นชุมชนแห่งนี้ให้มีชีวิตขึ้นมา
ครับ
กับศิลปะ นะคะกับความเป็นธรรมชาติความชิลๆสบายๆและเป็นที่รู้จักได้
ครับ
นี่ก็ต้องมาถามพี่ตะเหมือนกันนะคะพอเริ่มมีคนรู้จักเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย
ครับ
แน่นอนว่าการบริหารจัดการก็ต้องเป็นระบบเป็นระเบียบแบบแผนมากขึ้นพี่ตั้มมีวิธีการบริหารจัดการชุมชนตลาดแห่งนี้ยังไงอะคะ
ครับก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าการรวมตัวของเราเนี่ย เนื่องจาก เราสร้างงานกันเนี่ยโดย inspiration ที่แบบว่าโอ้โหเฮ้ยอยากให้มันเกิด
โอ้โหมีแรงบันดาลใจ
เพราะนั้นคนที่มาเนี่ยพี่ก็ไม่ค่อยรู้นะเพราะว่าปกติพี่ก็ไม่ค่อยทำพวกนี้เคยอยู่แต่บ้านอย่างเงี้ยแต่พอมาทำกับพี่อ้อยในสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า
ค่ะ
คนไทยเนี่ย มีแรงบันดาลใจอย่างเงี้ยเยอะเป็นอาสา
อืม
แล้วก็มีงบประมาณพอสมควรที่จะทำอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
พอพี่มาทำเรื่อยๆพี่ก็รู้สึกว่าพี่ได้เจอเพื่อน แล้วเพื่อนๆก็คือหนึ่งเวลา เราตั้งกลุ่มเนี่ยเป็นกลุ่มชุมชนคนรักหัวตะเข้เนี่ยก็จะมีหลากหลาย
ค่ะ อา
มีทั้งเฮ้ย มาไม่ได้ช่วยตังหน่อย
อา
เพราะว่าออกกันเอง
อืมๆๆค่ะ
นะฮะการสร้างงานก็ต้องรอเวลาให้แต่ละคนแต่ละบ้านเนี่ยเปิด จนมีบูธตามที่เราต้องการ14ร้าน
อืม
ใช้เวลา10ปีนะ ค่อยๆเข้าไปคุยก่อนว่าเฮ้ยร้านนี้อาจารย์เป๋นะครับเซ้งร้านนี้เพื่อนอาจารย์ตุ๊ดอย่างเงี้ย
อ๋อ อาๆ
บ้านสามครูตอนแรกมาช่วยทำกิจกรรมเฉยๆเพราะตลาดนัดศิลปะทุกเดือนต้องมา
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ก็อยู่ในช่างศิลป์
ค่ะ
เป็นเพื่อนกันอะรุ่นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
เหนื่อยขี้เกียจเดินก็เลยมาเซ้งไว้ที่นี่อย่างเงี้ยก็จะเป็นหลากหลายไม่ใช่คนในพื้นที่ด้วยแต่ว่าเป็นคนที่อยู่ในนี้แหละ
อืมอืม อืม อืม
ไม่ได้เป็นคนที่เกิดที่นี่ไงแต่ว่าโอ้โหอยู่มา
ค่ะ
30-40 ปี
ค่ะ
ก็มาเซ้งไว้แล้วก็ทำบ้านอาร์ตตามที่ตัวเองอยากทำนะเราก็บอกว่าเฮ้ยการที่จะทำเป็นตลาดพวกนี้ได้ต้องมีร้านกิน
อืม
และร้านที่อยู่ประจำ
ค่ะ
สมมุติอย่างเงี้ย
อา
นะสิ่งที่เราได้เห็นก็คือว่าเรารวมกลุ่มคนพวกนี้นะฮะมารวมเสร็จปุ๊บโดยอาศัยสิ่งที่เรารักก่อน
ค่ะ
และคนในชุมชน
อืม
ก็จะมีประธานอดีตประธานนะฮะมาช่วยกันจะดูแลเรื่องกายภาพเก็บขยะตรงนี้
ค่ะ อืม อืม
นะที่เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่เป็นแหล่งของวินเทจก็จะมีคนมาถ่ายหนังกันบ่อย
ค่ะ
ช่อง3ช่อง5ช่อง7ช่อง9โอ้โหมากันเต็มเลยก็จะต้องมีการจัดการในตลาดก็จะมีศูนย์เรียนรู้เมื่อก่อนไฟไหม้เสร็จปุ๊บนะ
อืม อืม
SCG ก็ให้ตังค์มา
ค่ะ
แสนกว่าบาท
อา
นะมาทำเป็นศูนย์เรียนรู้ให้เราก็ทำตรงนี้โดยมี
ค่ะ
activity ต่างๆให้
ค่ะ
นะครับก็โดยไม่เสียตังค์
อืม
นะใครมาจัดนิทรรศการอะไรก็ไม่ได้เสียตังค์กันพอมารวมๆกันเสร็จปุ๊บเกิดใหญ่ขึ้น
ค่ะ อา
ก็ต้องมีคนดูแล
อา
พอมีคนดูแลเสร็จปุ๊บคนดูแลก็สนุกกับมันก็คือว่าหนึ่งเมื่อเป็นประธานชุมชนด้วยก็จะรู้ความต้องการว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้
อืม
ชาวบ้านก็จากไม่เคยมาขายของเลยก็ขาย
ตอนแรกๆชาวบ้านเขาไม่กล้ามาขายเหรอคะ
ไม่ใช่ไม่กล้ามาขายฮะ
เขาไม่รู้จะขายให้ใครหรือยังไงคะ
ก็ ขายแต่ว่าคนไม่ค่อยเดิน
อ๋อ
แต่พอคนมาเดินแล้วเนี่ยลูกค้าที่มาเดินก็คือว่ากลุ่มวัยรุ่นด้วย
อา
ก็มาเสร็จจนถึงขนาดที่ว่าเวลาเรามองเนี่ยคนที่เป็นแม่บ้านข้างนอกเคยออกไปทำงานข้างนอก
ค่ะ
เดี๋ยวนี้มาขายกล้วยปิ้ง
แม่ใหญ่ป้าใหญ่ใช่ไหมคะ
ทางนู้นน่ะขายกล้วยปิ้งขายอะไรก็
อ๋อๆใช่เห็นอ๋อ
โอ้โหแบบ happy อ่ะคือตรงนี้คือสิ่งที่เราต้องการ
คือทำงานที่บ้านก็ได้
ใช่
ไม่ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางแล้วไม่เหนื่อยด้วย
ใช่ คราวนี้เริ่มมากัน นะบ้านที่เป็นแบบว่าลูกเขยส่วนใหญ่ที่นี่ก็เป็นช่างศิลป์ด้วย
อืม ค่ะ
ก็ทำเรือคายัก
อา
บ้านต้นอย่างเงี้ยแล้วก็พอตอนเย็นตอนกลางคืนหลังจากทำ
ค่ะ
prop คือรับจ้างทำไอ้เกี่ยวกับ prop ของงานโฆษณา
อืม
แล้วก็มาทำงาน
ค่ะ
เปิดตอนเย็น
ค่ะ
นะ
ซึ่งการบริหารจัดการอย่างที่พี่ต๊ะบอกไปทุกคนมีส่วนร่วมนะคะในการเข้ามาช่วยกันทำให้บ้านตัวเองมันน่าอยู่แล้วก็เป็นการเปิดบ้านรับแขกที่เขาจะเดินทาง
ครับ
เข้ามา มาเขาเรียกว่ามาเสพบรรยากาศชิลๆย้อนยุคแบบนี้จาก อดีตจนถึงณวันนี้อะพี่ต๊ะมองว่าพี่พอใจหรือยัง
ครับ พี่อยากให้มันเป็นแบบนี้
ให้มันอยู่อย่างนี้ไปเรื่อย
ปัญหาของมันก็คือว่าเวลาเข้ามาเนี่ยตลาดเนี่ยหนึ่งเนี่ยมันมีน้ำหนักของมันที่ควรจะพอเพียง
ๆค่ะ
แต่ว่าเวลารัฐทำเนี่ยรัฐก็จะบอกโอ้โหใหญ่โตคราวที่แล้วเปิดรักดอก คนมาถ่ายรูปกันอ่ะ 5,000 คนอ่ะ
ว้าวมาที่นี่เหรอคะ
โอ้โหตลาดแทบแตกเดินกันเนี่ยสุดหมดเลยนะ
โอ้
ถามว่าเฮ้ยรัฐก็บอกว่าเฮ้ยเปิดต่อเธอ happy มากเลยคนมาเที่ยวกันเยอะอ้าวแล้วน้ำหนักพวกนี้ล่ะ
ค่ะ ใช่โครงสร้างอะ
เกิด โครงสร้างอ่ะ
อืม
ประเทศไทยติดตรงนี้แหละ ว่าการช่วยเหลือเนี่ยต้องมาดูว่าชาวบ้านเขานิดอะไร
อืม
แต่บางเรื่องชาวบ้านก็ไม่ถนัดว่าขายของอะไรอ่ะสมมุติว่าต้องการของที่มันเป็น เอกจริงๆในเรื่องของการกิน
อะฮะ ค่ะ
ก็ต้องเฮ้ยขนมใบไม้สมมุติอย่างเงี้ยนะ
อะฮะ
ขนม ขนมเหมือนคล้ายๆขนมกล้วยแต่เป็นสายบัวแดง
ค่ะ
เป็นขนม100 ปีเลยแล้วบางร้านทำอร่อยบางร้านทำไม่อร่อย
ที่นี่มี
ใช่มี
อ๋อเดี๋ยว
แต่ทำ เทศกาลเท่านั้นเพราะว่าหายากบัวหายาก
อ๋ อ ค่ะ อืมแล้วอย่างนี้หมายถึงว่าในเรื่องของ
นะ
marketing เรื่องของการประชาสัมพันธ์เนี่ยเรามีสื่อออนไลน์หรือเรามีอะไรที่เป็นให้เป็นที่รู้จักไหมคะ
ครับ อ๋อจริงๆมันจะมีเฟซชุมชนคนรักหัวตะเข้
ก็คือเป็นเพจในเฟซบุ๊ก
นะ ตอนแรกๆเนี่ยก็พี่ก็ทำโฆษณาด้วยพี่ก็ทำเองก็จะมีน้องๆมาช่วยกันทำอ่ะ
ค่ะ อา
คือทำกันเองอย่างเงี้ยแล้วก็ดูผลของมันแต่ในสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคนมาแล้วเขาก็ชอบ
ค่ะ อืม
เราก็ต้องมาดูว่าเฮ้ยชอบแล้วจะต้องทำไงต่อไปเมื่อมันมีการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ ค่ะ
ที่นี่มีการปรึกษากันมีโอ้สมาคมเข้ามาเยอะเมืองเก่าภูเก็ต ที่แบบว่าอัมพวาอย่างเงี้ยเนี่ยมาประชุมที่เนี่ย
อาๆๆ
ก็จะบอกข้อที่มันเสียข้อที่มันมีมากสมมุติพอเจริญแล้วเนี่ยธุรกิจมันเริ่มมา
อืม ค่ะ
เราจะทำยังไง
ค่ะ
เหมือนสมมติบ้านแถวเนี้ยตอนแรกไฟมันไหม้เสร็จก็คุยกันว่าจะให้สมมติอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เสร็จเฮ้ยที่นี่นะขอโทษนะ แต่ละบ้านเนี่ยค่าเช่าค่าอะไรอย่างเงี้ยหลายแสน
อืม
อัพขึ้นไป 4-5 แสนสมมุติอย่างเงี้ย
อะฮะ
เราก็มีนโยบายว่าถ้าพี่อ้อยกับพี่ทำงานพี่จะไม่มีเรื่องนี้อย่างลูกๆพี่เนี่ยบอกเฮ้ยพ่อทำไมไม่เซ้งที่นี่สมมติอย่างเงี้ย
อาค่ะ
บอกเฮ้ยมันอยู่ของมัน แล้วกลับเองที่จะมาลงทุนอย่างเงี้ยบ้านผนังชนติดกันแล้วคนหลากหลายแล้วไฟแม่งไหม้บ่อยมากเลย
อืม
เดี๋ยวนี้บางพีก็ไม่มีละ
ค่ะ
นะคุณจะเลือกเอาแบบนั้นเหรอ
อ๋อ
ผมเลือกเที่ยวดีกว่าผมเลือกมีความสุขผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียนะก็คิดกันอย่างนั้นกับพี่อ้อย
อืม อืมนะคะ
แต่พอมีน้องคนที่ทำสมมุติอย่างเงี้ยน้องเปาน้องเปาพอทำก็จะถูกด่ากัน
ค่ะ เออ
บอกเมื่อก่อนเคยมาดูป่ะ
<chuckles>
ว่ามันโอ้โหมันโทรมขนาดไหนมันไม่มีใครกล้าอยู่เลยที่เนี่ย
คือคนที่มาในณตอนนี้นะอาจจะเห็นความลงตัวไปแล้ว
ใช่
ใช่ไหมคะแล้วก็
เราง่ายไงก็บอกของจริงเขาก็มาเราก็ยิ้มของจริงโอ้โหแม่งกว่าจะมัน
แต่กว่าจะมีวันนี้กว่าจะทำให้มันคืนชีพกลับมานี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายแต่พอถ้าคืนมาแล้วเนี่ยก็อยากจะให้รักษากันเนาะรักษากันแล้ว
แต่ถามว่าจะรักษายังไง
อา
นะฮะพอรักษายังไงเสร็จปุ๊บเนี่ยหนึ่งเนี่ยเราจะมีคนจากรุ่นสู่รุ่น
วิธีการต้องทำยังไงคะพี่ อา
เราจะเอาเด็กช่างศิลป์มาสมมติอย่างเงี้ย
ค่ะ
อาจจากการมา train จากเมื่อก่อนพี่ train เอง
ค่ะ
พวกลายรดน้ำพวกอะไรอย่างเงี้ยมีน้องมาช่วย
อืม
แล้วน้องก็โอ้โหพอฝรั่งมาทำเมื่อก่อนก็เป็นเด็กๆไม่ได้สนใจอะไร
ค่ะ
แต่เป็นอาชีพเลยเดี๋ยวนี้
อ้อ
เนี่ยด้านหลังเนี่ยโอ้โหมีเนี่ยบ้านที่ตอนแรกว่าจะให้ไปถ่ายกันอย่างเงี้ยก็จะเป็นบ้านของน้องเลยที่ทำแล้วก็คนก็จะมาเรียนบาติก
ค่ะ โอ
เรียนอะไรใน้บ้านเลยที่เป็นแบบเป็น feel ที่แบบว่าเฮ้ยเด็กช่างศิลป์มันอยู่กันอย่างเงี้ย
มันเหมือนเป็นชุมชนศิลปะไปด้วยใช่ไหมคะ
ต้องเข้าไปดูในที่เลย
เออก็คือเป็นทั้งตลาดน้ำเป็นตลาดแบบว่าของกินนะคะแล้วก็เป็นตลาดที่เป็นวิถีไทยและอะไรที่เป็นธรรมชาติไม่มีโลหะอะไรอย่างงี้มัน
อย่างเงี้ยใช่ ใช่ ตอนนี้จะทำข้างหลังกัน
แล้วยังเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วย
จะเดินเป็นเหมือน เกาะเกร็ดเลย
อา
วน
ค่ะ
คราวนี้เราต้องไปชาวบ้านเราต้องไปจีบเขา
โอเค เออเอาละค่ะคุณผู้ชมน่าเสียดายกับพี่ต๊ะเวลาหมด
ใช่ไหม ใช่โอเคครับ
นะคะก็อย่างไรก็ตามอยากให้พี่ต๊ะได้ฝากนิดนึงนะเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตให้ยังคงมีความเป็นไทยโดยใช้ศิลปะเข้ามาหล่อเลี้ยงตรงนี้ค่ะ
ครับ ครับ วัยนี้แล้วนะ 50 กว่าปีอย่างเงี้ยชีวิตเราก็
ค่ะ
จะยึดถืออย่างเดียวว่าหนึ่งทำอะไรที่มันเป็นบวก
อืม
แน่นอนทุกที่มันมีความขัดแย้ง แต่เราต้องใจเราต้องเข้าใจว่าธรรมะมันอยู่ที่ใจเรา
ค่ะ
เราสามารถเลือกในสิ่งที่มันควรจะเป็นได้แล้วไม่กระทบกับใครมาก เงินเป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าเงินไม่ใช่ทั้งหมด
อืม
แต่การอยู่ร่วมกันเนี่ยเหมือนการนับถือกันนะพี่นับถืออย่างนั้นว่าในสิ่งที่
ค่ะ
ในหลวงพูดอย่างเงี้ย ว่าเฮ้ยพอเพียงแล้วมันพอเพียงจริง
อืม
แล้วเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาแบบธุรกิจหรือเปล่าธุรกิจที่นี่จะไม่ค่อยมี
อืม
นอกจากชาวบ้านทำเอง
ค่ะ
เราต้องไปจีบเขาว่าต้องทำโปรเจกต์อย่างนี้อย่างนี้เนี่ยสิ่งที่มันได้มาคือเราได้สร้างตำนานในสิ่งที่เราหวังไว้ ว่ามันใช่นะ
อืม
แล้วมันออกมาให้เราเห็นว่าณจุดนี้แล้วเมื่อมันเจริญแล้วเราก็ต้องปลีกตัวออกไป แล้วเราจะไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียตรงนั้นเพราะว่าเราได้แล้ว
อืม
เพราะว่าเราได้หัวใจแล้ว
โอ้สุดยอดมาก
แค่นั้นนะพอ
อืมค่ะ
พรุ่งนี้ไม่รู้อะไรเกิดขึ้น
อืมนะคะ
ครับ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมนะคะสิ่งที่เป็นตำนานแต่ทุกวันนี้ก็ยังอยู่ตำนานนี้ไม่ได้ไปไหนเลยยังอยู่ในใจหลายๆคน
ใช่
รวมถึงพี่ตะแล้วก็คนในชุมชนตลาดเก่าหัวตะเข้ลาดกระบังแห่งนี้ด้วยนะคะวันนี้ทางรายการธรรมาภิบาลต้องขอบคุณพี่ตะมากๆเลยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมนะคะหลังจากที่ได้ติดตามชมรายการของเรากันไปแล้วนะคะทำให้เรานึกถึงพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 เลยใช่ไหมคะกับโรงรหัสซึ่งมีพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่านรวมถึงพระราชกรณียกิจของท่านแล้วก็รวมไปถึงนะคะการนำพื้นที่ของโรงรหัสเนี่ยมาเป็นแหล่งเรียนรู้มาเป็นศูนย์เรียนรู้มาเป็นจุดที่ทำนิทรรศการกับหลายๆกลุ่มคนรวมถึงน้องๆวัยรุ่นที่จะใช้งานศิลปะก็มาใช้กันพื้นที่ตรงนี้นี่แหละค่ะเป็นจุดหนึ่งของการยังคงไว้ซึ่งงานศิลปะการใช้ธรรมชาติการใช้วิถีไทยที่อนุรักษ์กันไว้สำหรับพื้นที่แห่งนี้ตลาดเก่าหัวตะเข้ลาดกระบังนะคะก็อยากจะฝากคุณผู้ชมไว้นะจุดนี้นะคะมีโอกาสมากันให้ได้นะคะเรียกว่าเรามารับกลิ่นอายของความเป็นไทยในพื้นที่แห่งนี้แล้วนำไปบอกต่อกันค่ะเราเชื่อว่าท่านทุกคนต้องชอบนะคะและน่าเสียดายวันนี้หมดเวลาของรายการธรรมาภิบาลแล้วนะคะนาบงกฎศรีมังคละและทีมงานต้องลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีค่ะ